เพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ผัดไทยหลายๆออเดอร์หรือว่าเป็นถาดเนี่ยเวลาเย็นแล้วมันจะเป็นก้อนนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ตามที่ลุงเลยทำมานะครับ ลุงจะผัดปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ดับไฟสัก 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็คุ้ยไปคุ้ยมาให้เส้นจะคายความร้อนออกมา แล้วค่อยใส่ถั่วงอกลงไปนะครับ ใส่ถั่วงอกลงไปก็ไม่ต้องผัด ไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็เสร็จเท่านั้นเองครับ มันจะได้เส้นผัดไทยที่ไม่เป็นก้อนแล้วครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคนี้เหมาะกับแม่ค้าฟู้ดทรัคนะครับ หรือว่าแม่ค้าขายอาหารถาดนะครับ ที่ต้องผัดเอาไว้นานๆนะครับผมเหมาะมากนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำแบบนี้ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เทคนิคของลุงศักดิ์ครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ